สวัสดีค่ะ KR Many Style ในต่างแดนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเทศสวีเดนต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของรัฐสวัสดิการที่เราทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่วันก่อนนะคะ รัฐสวัสดิการของประเทศสวีเดนนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกับผู้คนที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตั้งแต่เกิดยันตายเลยค่ะ อันนี้เราจะมาพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็ถ้าเรื่องของการคุ้มครองทางสังคมก็มีในเรื่องของการประกันการว่างงานนะคะ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการนะคะ แล้วก็ศูนย์ดูแลเด็กเล็ก แล้วก็ในเรื่องของบริการด้านสุขภาพ และด้านการศึกษาค่ะ ทีนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องที่ว่า เรามาพูดถึงตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ ก็พูดถึงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในการดูแลการฝากครรภ์เนี่ย ก็ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าคุณแม่เนี่ยทำงานในภาวะที่ตั้งครรภ์ด้วย แล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายที่อาจเกิดกับลูกในท้องได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเสี่ยงทางด้านสารเคมี หรือว่างานที่เสี่ยงที่มีภาวะเสี่ยงของที่จะอาจเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของเด็กในครรภ์ได้นะคะ เขาก็จะให้หยุดงานแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะคะ ส่วนเรื่องของการคลอดเนี่ยก็คลอดฟรีเช่นเดียวกันค่ะ เด็กที่เกิดมาก็จะได้เงินทันทีเลยค่ะ หมายความว่าพ่อแม่ก็จะได้เงินนะคะ ก็คือเงินสำหรับเด็กที่เกิดมามีหนึ่งคนก็ได้ค่ะ สองคนก็ได้ค่ะ ได้ ได้ทุกคนค่ะ ที่สำคัญก็คือว่า เงินที่ได้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนจนคนรวยเนี่ย ก็ได้ ได้ทุกคนค่ะ เขาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของการคลอดเนี่ย ก็คือคลอดฟรีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การรักษาของเด็กนี่ก็ฟรีค่ะ เป็นสวัสดิการที่รัฐช่วยจ่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียน การไปโรงเรียนเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กเล็กเนี่ย เรียนฟรีนะคะ อาหารก็เป็นมีอาหารให้ฟรีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์การเรียนไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกาสมุดเนี่ย ทางโรงเรียนก็จัดให้ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือทางรัฐเป็นผู้จ่ายค่ะ อาจจะมีและค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเขาก็มีเพดานอยู่นะคะว่าจ่ายได้เท่าไหร่ ให้จ่ายเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ที่เหลือรัฐเป็นคนจ่ายค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ อ่าการดูแลเด็ก พิเศษหรือว่าเด็กพิการนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยทางทางรัฐมีเงินช่วยเหลือฟรีค่ะ เขาจะมีผู้ดูแลนะคะ โดยที่ทางรัฐเป็นฝ่ายสนับสนุนค่ะ แล้วก็หรือว่าในเรื่องของเด็กมีปัญหาเรื่องของฟันไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าฟันมันมันจำเป็นต้องดูแลเนี่ย หรือเกี่ยวกับด้านทันตกรรมนะคะ ที่นี่ก็ฟรีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเด็กนะคะ ก็จะเห็นว่าเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่อายุเกิน แปดสิบห้า ปีไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะ ไม่ต้องเสียตังค่ะ ก็คือค่าแพทย์ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยฟรีค่ะ ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกก็คือว่าที่ประเทศสวีเดนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สวัสดิการเขาดีมากๆค่ะ ในเรื่องที่ กรณีที่ลูกป่วยเนี่ยค่ะ บิดามารดาเนี่ยสามารถที่ลาหยุดได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะดูแลลูก แล้วก็จนเขาหายป่วยแล้วก็สามารถไปเรียนหนังสือได้ อันนี้เนี่ยทางรัฐก็จ่ายเงินให้ค่ะ จ่ายจ่ายเงินเขาเรียกว่า ค่า ค่าที่เราหยุดงานนะคะเขาจ่ายให้ค่ะ หรือว่า เขามีสวัสดิการที่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยสามารถลาหยุดเพื่อดูแลลูกได้ด้วยนะคะ ก็หมายความว่าพ่อกับแม่เนี่ย ก็จะแลกก็จะตกลงกันนะคะว่า จะหยุดกี่วัน แม่จะหยุดกี่วัน พ่อจะหยุดกี่วันนะคะ ที่นี่พ่อลาหยุดดูลูกได้แล้วก็ได้ตังค์ด้วย แม่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จนถึงจนลูกถึงอายุแปดปีค่ะ ก็หลายครั้งที่เราจะเห็นพ่อเนี่ยเข็นรถดูแลลูกนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้าที่นี่ภาษาที่นี่ก็เรียกว่า pappa ledig ก็คือหมายความว่าพ่อหยุดดูแลลูก หรือว่า mamma ledig ก็คือแม่หยุดดูแลลูกค่ะ อันนี้เป็นสวัสดิการที่รัฐช่วยจ่ายทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมานะคะ <laughs> เกี่ยวกับ รัฐสวัสดิการเกี่ยวกับ เรื่องของเด็กก่อนนะคะ ก็คือพ่อ แม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ จนคลอดลูกเนี่ยนะคะ แล้วก็ สวัสดิการทั้งหมดจะครอบคลุมรวมอยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนั้นก็ว่ากันไปอีกทีนะคะ นี่เราพูดให้ฟังคร่าวๆค่ะ แล้วก็ในวันต่อไปเราจะมาพูดในเรื่องของเกี่ยวกับ ประกันการว่างงานนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยรัฐเขาช่วยเหลืออะไรพวกเราบ้างถ้าเราตกงานนะคะ หรือว่าสหภาพที่นี่มีความแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ สามารถที่จะดูแลคนทำงานที่นี่ได้แบบ เอ่อมือโปรไหมอะไรเงี้ยเราเราจะมาเล่าให้ฟังนะเราจะไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะคะสำหรับวันนี้เราขอขอบคุณมากๆค่ะที่มารับฟังข้อมูลที่เราได้แบ่งปันไปนะคะอันนี้เป็นข้อมูลรัฐสวัสดิการจากประเทศสวีเดนนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ชอบก็กดติดตามค่ะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ